พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแกะ Review Yudo King Ohger ชุดที่ 2 นะครับ ก็มีทั้งหมด 8 กล่องนะครับ รวมเป็น 4 ตัว ก็ชุดนี้มีค่อนข้างน้อย ตัวละครก็มาหมดเรื่องแหละ ดีที่ปีนี้ไม่ได้ออกพวกเบพวกบักนารักอะไรมาด้วยนะครับ ก็มีแต่ตัวเน้นๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูที่กล่องแรก กล่องแรกไม่กล่องเอาเป็นคู่แล้วกัน คู่แรกเนี่ยก็เป็น King คุวากาตะโอเจอร์นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น King โอคุวากาตะโอเจอร์ แล้วก็สไปเดอร์คูมานอสนะก็ King เคียวริวเลสนะครับ เดี๋ยวขอเริ่ม จาก สองกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวขอแคปนิดนึง โอเค อันนี้นะครับก็จะมี หน้ากล่องเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นครึ่งตัวบนนะครับ แล้วก็กล่องที่2จะเป็นครึ่งตัวล่างพร้อมกับ part ตัวหอก อันนี้ขนาดกล่องก็เปลี่ยนด้วยนะครับ คือแต่เดิมเนี่ยยูโดขนาดกล่องจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยเขาปรับใหม่ขนาดมันไปเท่าๆกับตัวของโซโดของคาเมนไรเดอร์แล้ว แต่ว่าตัวข้างในเนี่ยก็น่ายังสูงกว่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอลองแกะเลย ชึบ อันนี้เนี่ยพอเป็นของเล่นที่สำหรับเด็กอายุน้อยลงมาหน่อยนะครับ เขาก็จะอะไรวะใบประกอบเนี่ยก็จะยังอยู่ที่ด้านในเหมือนเดิมเดี๋ยวผมแกะให้ดู คือช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าบันไดอะไปใส่ใบประกอบทาง QR ซะเยอะ แต่ว่าของที่แบบว่ายังเป็นแคนดี้ทอยสำหรับเด็กๆอยู่เนี่ย ก็ยังใช้เป็นใบประกอบด้านในกล่องเหมือนเดิมนะครับ อันนี้กล่องที่2แกะรู้สึกว่าในกล่องมันก็แน่นพอสมควรนะ ของดูน่าจะเยอะใช้ได้ ไม่ใช่กล่องมันเล็กลงด้วยเนาะ โอเค อันนี้ สีทองก็ไม่ทองมาก แต่ก็ไม่แย่นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอแกะกล่อง A ก่อน ชึบ สติกเกอร์แผงค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเล็กกว่าอันเก่านะ อยากทำสีมากเลยอะถ้ามีเวลา แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเล่นแบบนี้ไปก่อน ชึบ กล่องเบอร์2 สติกเกอร์ก็ค่อนข้างน้อยลงแล้ว อยากทำสีให้มันทองแบบทองไปเลยอะน่าจะสวยน่าดู โอเค เดี๋ยวขอ ประกอบเลยแล้วกันนะ อยากเห็นนะ อยากเห็น เสียดายส่วนหัวไม่มีสกรีนอะไรเลย ชึบ เฮ้ย แต่ว่าไปมันก็อลังการอยู่นะ ชึบ อันนี้คือตรง โอ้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  โอ้ โอเค นั่นมี part อะไรบ้างนะ มีมงกุฎนะครับ มงกุฎ มงกุฎ มงกุฎนี้ก็ต้องติดที่ แถวนี้ได้ไหม ชึบ เล็งยากจัง โอเค อันนี้น่าถูก อันนี้ก็น่าถูกแล้ว แต่กดไปเข้าเฉยๆ โอเค อุ้ย ตอนแกะจะแกะยากไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือด้วย จะได้สวยๆ ชึบ อุ้ย โอเค โอเค มาแล้วนะครับ ตัวแรก เดี๋ยวเก็บสติกเกอร์กัน ชึบ เท่มากนะครับ เท่มากๆเลย มาดูที่ส่วนหัวกันก่อน ส่วนหัว detail โอเคนะครับเนี่ย คือถ้าทำสีก็ ทำได้ไม่ยากเลย เพราะ detail มีมาให้แล้ว ส่วนแง่งนี้ก็เป็นพลาสติกแข็งดีมากนะครับ ไม่ทำเป็นพลาสติกนิ่มๆ ผ้าคลุมออกจากไหล่สองข้างก็ทำมาโอเคนะครับ ด้านข้างนี้ก็ยังมีที่เก็บดาบอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ตัวหอกเป็นสีแดงแบบลงสีให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่เข่า เอ้ย ที่หน้าแข้ง ทำไมถึงต้องลงสีให้เป็นที่หน้าแข้งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แล้วก็แง่งด้านหลังที่ยูโดมีมาประจำเลยก็ยังมีอยู่ สวยอยู่นะครับอันนี้ แล้วก็ part ที่มีมาเนี่ยก็จะมีมือเปลี่ยนเนาะแล้วก็ อันนี้เป็น part ของมงกุฎเดี๋ยวผมใส่ให้ดูใน อันนี้แล้วกัน นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้ผมแกะแล้วเดี๋ยวแบบประกอบให้ดูเลยกันครับ ให้ดูทีเป็นตัวเลย โอเคครับ อันนี้ก็ประกอบง่ายๆหน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับ จะมีแง่งตรงนี้เพิ่มเข้ามา อย่างอื่นก็เหมือนเดิมหมดเลยนะครับยกเว้นสีพลาสติกด้วยอีกอันหนึ่งสีพลาสติกก็จะเป็นสีพลาสติกของตัว โอคุวากาตะนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวหอกผมยังไม่ติดมงกุฎนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวตัวไปยังไงกัน เพราะมงกุฎเนี่ยอันนี้ part เมื่อกี้ที่มีให้มาเหมือนกันนะครับ มงกุฎอันนี้ก็มีให้มา เขาให้ เราสามารถนี่ เสียบไว้ ประมาณนี้ให้มันติดกันก็จะเป็น ก็สามารถเสียบกับฐานตั้งได้นะครับ เป็นฐานตั้งโซโดหรืออะไรก็ได้ เดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างกันชึบ อันนี้ ก็จะมาเสียบ อย่างนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นแท่นวาง แต่ต้องหาฐานตั้งโซโดอันนี้มีมือเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ ก็เยอะนี่หว่า <laughs> สติกเกอร์เยอะอยู่นะครับอันนี้ และตัวถัดมา สไปเดอร์คุโมนอสนะครับ กล่องเท่อะโอ้โอ้โอ้ ชึบ โอ้เมื่อกี้เห็น สีพันตาก็ถือว่าสวยนะ โอเค ชึบ อันนี้ part เยอะใช้ได้ ชึบ โอเค อันนี้เดี๋ยวมาดูที่สติกเกอร์ สติกเกอร์มี แผงมันเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆหลายๆชิ้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองประกอบกัน ชึบชึบ อันนี้ดีแฮะทำสีมาให้ แต่ก็น่าเสียดายน่าต้องทำใหม่ เดี๋ยวเอานี้ก่อน เดี๋ยวมาติด ผ้าคลุมลำบาก ผ้าเสียบไว้ ชึบ โอเค สีทองลงมาให้ เยอะแบบหลายส่วนเต็มตัวแต่ว่า หัวนี่ขาวจั๊วเลยนะครับ โอ้ อาวุธมีมาให้เยอะซะด้วย โอเค อันนี้ไม่ใช่ ชึบ ทำไมมันเสียบไม่เข้าวะ โอเค เข้าแล้ว อันนี้อุปกรณ์ก็มี อันนี้เวนอมอะไรนะ ผมลืมชื่อแล้วอะ ปืนที่เป็นสเปรย์ แล้วก็ ส่วนอันนี้ก็เป็นอาวุธของเขา คือจุดเด่นเดี๋ยวผมมาอีกทีตอน Review แยกตัวแล้วกันนะ ชึบ แต่สวยอะ เป็นตัวสวยเลย และสุดท้ายอันนี้น่าเป็นตัวที่ผม ชอบที่สุดนะครับ หมายถึงชอบของเล่นมันอะ คือ ผมดู Review ไม่ดู Review คนญี่ปุ่นเล่นตอนที่ของออกอะ แล้วผมค่อนข้างจะชอบ ส่วนของขามากเลย ต้นขา เดี๋ยวจะมาให้ดู ชึบ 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 โอเค สติกเกอร์ อันนี้ ก็มีประมาณหนึ่ง เพราะว่าอุปกรณ์ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ชึบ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 โอเค เสียบเข้าเรียบร้อย ขอเปลี่ยนแขนเพื่อความเท่หน่อย มา คิงเคียวริวเลสนะ เดี๋ยวขอ เริ่ม Review จากตรงไหนดี อ่ะ อันนี้ก็แล้วกันครับ อันนี้ จริงๆก็ Review มาหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวมาเทียบกับตัว กีฬาร่างแรก ที่เป็นสีแดง นะครับ อันนี้ก็เห็นว่าเกาะมันใหญ่ขึ้นจากร่างแรกค่อนข้างเยอะนะครับ อาวุธของทั้งทุกร่างเนี่ยก็เอามาเสียบกันถือได้ เปลี่ยนถือได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้กีฬาผมทำสีแล้ว อันนี้ ก็อาจจะดู เด่นกว่านิดหน่อยนะครับ ชึบ ก็ประมาณนี้ ถ้าทำสีอะน่าจะสวยสุดๆเลย ส่วนของเกาะไหล่นี่ถ้าผมเข้าใจผิดน่าจะยังเป็นแบบเดิมนะครับ คือติดกับเกาะอกอย่างนี้ ก็คือสามารถยกได้ อันนี้จะเป็นข้อดีกับตัวที่มีผ้าคลุม ที่ เรียกว่าอะไร ที่ไหล่นะครับ ขอโพสท่าสวยๆโอเค เอาใหม่ นี่โพสท่าปักหอก ก็จะ เท่มาก เพราะว่าเขาเอาเกราะไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็เอาไว้เล่นกับ ตัวร่างธรรมดานี่แหละ ให้เป็นท่าถือเข้าหุ่น อันนี้ก็ไม่มีอะไรคล้ายๆเดิมเนาะ ข้ามไป ตัว Spider Kumonos เลยแล้วกัน Spider อันนี้ คือ ตรงเนี้ยก็เป็นส่วนต้องติดสติกเกอร์นะครับ เพราะว่าเขาไม่มี detail มาให้ ส่วนของหัวเนี่ย detail ค่อนข้างชัดเลย ก็คือลงสีง่ายนะครับ อันนี้ ใครจะทาหรือว่าจะติดสติกเกอร์ก็สามารถทำได้ ที่แง่งที่หัวอันนี้ก็ แนะนำให้ตัดทิ้งนะครับ อันนี้ เป็นสาระเลยที่ต้องมีทุกอันจังงั้น ตัว detail ด้านหลังรูปกุญแจอะไรพวกนี้ก็มีมาครบนะครับ อกเนี่ยสีทองสวยมาก แล้วก็ ผ้าคลุมก็เป็นสี ดำด้าน มาให้สวยเหมือนกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งพีคๆเลยก็คือนี่นะครับ ดูตัว อาวุธของมันจะมีกุญแจใช่ไหม ลูกเล่นของตัว Spider Kumonos คือกุญแจเนี้ยสามารถ บิดได้นะครับ บิดหมุนดึงออกก็ได้ ก็เป็นจุดเจ๋งๆของตัวนี้เลย แล้วก็ part ที่มีมาให้เนี่ย ก็จะเป็น part สำหรับติด หลัง ประมาณนี้เพื่อให้เรานำตัวนี้ไปเล่นกับมินิพาได้นะครับ ก็แบบ ติดนำขาแมงมุมออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ด้วย ก็เป็นส่วนที่ทำไว้ สำหรับโพสท่าตาม OP ในเรื่องนะครับ สวยสวยสวย และสุดท้ายก็เป็น ตัว King k e l u l e s อย่างแรกที่ผมชอบเลยก็คือหงอนสีทองเนี่ย ลงสีมาให้นะครับ ครบทุกหงอนเลย แล้วก็แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นสติกเกอร์ เกาะเนี้ยจะเหมือนกับของ ตัวกีฬาเลยเกาะอันนี้คล้ายๆกันเหมือนกันเลย จะต่างก็คือแขนนะครับ จะเป็นของร่างคานิวอลถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตัวดาบจะลงสีแดงมาให้นะครับ แต่ว่าตัวที่จับยังเป็นสีทองอยู่ ประมาณนี้ แล้วก็เข็มขัดเนี่ย ดีมากเลยที่มันเป็น detail นะครับ ก็ลงสีง่ายนะครับ แล้วก็หน้าขาก็มีส่วนที่ดีเพราะเป็นยันแยกชิ้นส่วนมาให้ ก็เลยสวยแล้วนะครับ ก็คือถ้าใครแบบแค่ทำสีเหลืองตามร่องเนี้ย แล้วก็สีดำที่ขอบๆนิดหน่อย ก็สวยแหละ ประมาณนี้ ส่วนเกาะขาก็เหมือนของเดิมนะครับ ไม่เหมือนของเดิมสิ เป็นหน้าตาเหมือนของคานิวัลนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว Yudo King Ohger ชุดที่ 2 ก็เดี๋ยวผมน่าทำสีแหละเพราะเป็นขบวนการที่สนุกมาก ก็จะมีแรงทำสีเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าทำสีเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมา Review อีกทีในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ